โอ้โห โอ้โห เออโห โอ้โยนบักนัดใส่เลย โยนบักนัดใส่เลยนะครับ ปัก โอ้โชว์งารอเลยนะครับ กินน้ำอัตโนมือฉีดเข้าปาก ยังกินแบบปกติยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอาสายยางไปเล่นนะครับ ค่อยฉีดใส่งวงนะครับ พระเอกที่หล่อที่สุดในบ้านนะครับ งายาวโค้งเข้าหากันแล้วนะครับ มาเนี่ยมา บ่ได้ย่านเด้ล่ะ ยกงาใส่โลด มัดโซ่ไว้แล้วก็บ่ได้ย่านเด้ล่ะ ฉันบ่ย่านเธอหรอก มากลัวนะครับ ไม่อยากเล่นน้ำ โอ้ย ไม่อยากเล่นน้ำก็เดินถอยยกงา มา มาเนี่ยมา มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว เดิน เดินเร็ว เดินเลย เออ หานี่มา หมุน หมุน เออ หมุน หมุนเลย เขารอให้ผมเข้าไปใกล้นะครับ เราก็จะไม่เข้าไปใกล้นะครับ เขาทำให้เราตายใจแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆเขานะครับ ซึ่งตั้งท่าพร้อมมาก มานี่มา ผมก็จะไม่ถอยนะ ผมดูจากโซ่แล้วนะครับ มา ตักเลย เขาทำให้เราเข้าไปใกล้ๆนะครับ ล่อให้เราเข้าไปใกล้ๆ ดูเชิงนะครับ เขาเรียกว่าดูเชิง ต่างคนต่างดูเชิงกันนะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าตกมันจริงๆนะครับ ก็จะมัดไว้นี่เลยนะครับ โล่งๆนะครับ เดี๋ยวงาก็แทงต้นไม้หัก นะครับ เพียง เพียง เออ กางหูครับ โอ้โห ดูกางหูใส่นะครับ กางหูใส่นะฮะ โอ้ยเนาะ ถ้าดื้อนี่ บ่มีคนอาบน้ำให้เด้ บ่มีคนเอาน้ำให้กินเด้ เป็นหยังคือมักดื้อ ถ้าดื้อนี่บ่มีคนตัดหญ้าให้กินเด้ ขวัญเมืองเอ๋ย นะ เซาดื้อได้แล้ว นี่ ถ้าดื้อนี่บ่มีคนอาบน้ำ บ่มีคนเอาน้ำให้กิน บ่มีคนตัดหญ้าให้กินเด้อ เอ้ย เนาะ ถ้าดื้อก็ดื้อคักแน่ ดื้อเลย เป็นวัยรุ่นนะครับ เข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวแล้วนะครับ